ลุงข้างบ้าน
สวัสดีทุกคนนะครับพบกับช่องลุงข้างบ้านและวันนี้ผมจะมาพูดถึงตัวละครในเรื่องพรหมลิขิตที่มีชีวิตอยู่จริงในประวัติศาสตร์ ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงวาระสุดท้ายของนางตองกีมา หญิงที่ชีวิตตกต่ำเพราะผู้ชายและการถูกยกย่องว่าเป็นราชินีแห่งขนมไทย มาติดตามรับฟังกันได้เลยครับ ท้าวทองกีบม้าเป็นสตรีลูกครึ่งโปรตุเกสญี่ปุ่น ชื่อของนางสะกดได้หลายแบบเช่นมารีปิญญาเดอกิมาหรือมารีชีมาร์ เป็นธิดาคนโตของฟานิกกียูมา ทั้งนี้ไม่มีการชี้ชัดว่า ฟานิกเป็นบิดาแท้จริงของนางหรือไม่ บรรพบุรุษฝ่ายบิดาของนางนั้น น่าจะเป็นชาวญี่ปุ่นและมีเชื้อสายโปรตุเกส ซึ่งถูกขับไล่โดยโชกุนฮิเดโยชิ ผู้ซึ่งขัดขวางการเผยแผ่ศาสนาคริสต์ และขับไล่ชาวญี่ปุ่นเข้ารีดให้ออกจากประเทศ กลุ่มชาวญี่ปุ่นนี้ตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนอยู่ที่หมู่บ้านญี่ปุ่นริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงข้ามกับหมู่บ้านโปรตุเกสในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เมื่อเติบโตขึ้นนางคงใช้ชีวิตอยู่ภายในหมู่บ้านและได้พบกับคอนสแตนตินฟอลคอน ที่เริ่มเข้ารับราชการในสยาม ผู้ซึ่งไต่เต้าขึ้นมาจากการเป็นกะลาสีเรือของเรืออังกฤษ ในขณะนั้น สมเด็จพระนารายณ์ทรงชื่นชอบวิทยาการตะวันตก บวกกับสติปัญญาที่เฉียบแหลมของฟอลคอน และสถานการณ์ที่เหมาะสม ทำให้ฟอลคอนได้รับการเลื่อนตำแหน่งอย่างต่อเนื่องจากสมเด็จพระนารายณ์ จนสุดท้ายได้รับตำแหน่งเจ้าพระยาวิชัยเยน และทรงพระกรุณาโปรดให้นั่งสูงศอกหนึ่งเมื่อเข้าเฝ้า ซึ่งสูงกว่าข้าราชการไทยหลายคนในท้องพระโรง ดังเช่นพงศาวดารกรุงสยามกล่าวว่า แต่นั้นมาเจ้าพระยาวิชัยเยนว่าราชการอันใดก็ยิ่งสิทธิ์ขาดขึ้น และคิดอ่านเพชรทูลสิ่งใด ก็ว่ากล่าวพอพระทัยทุกประการ ท้าวพญาข้าทูลละอองธุลีพระบาททั้งหลาย ก็ยำเกรงยิ่งนัก หลังจากนั้นมาตองกีมาได้แต่งงานกับนายฟอลคอน ขณะที่นางอายุได้เพียง16 ปี ตอนแรกบิดาของนางแสดงความไม่พอใจในพฤติกรรมของลูกเขย ที่หลงลาภยศสรรเสริญและมักในโลกีฟอลคอนจึงแสดงความจริงใจ ด้วยการยอมละนิกายแองกลิคันที่ตนนับถือ เปลี่ยนเป็นนิกายโรมันคาทอลิกตามนางตองกีมา ในการแต่งงานครั้งนั้น ได้มีสมเด็จพระนารายณ์และขุนนางผู้ใหญ่เข้าร่วมงานดังกล่าวด้วย ในงานเขียนของบาทหลวงโกรสเดอะแบสกล่าวว่าหลังการสมรส ตองกีมาก็ยังดำรงชีวิตอย่างปกติ ไม่โอ้อวดในยศถาบรรดาศักดิ์ ซ้ำยังทำให้ฟอลคอนประพฤติและปฏิบัติศาสนกิจอย่างเคร่งครัดสม่ำเสมอขึ้นกว่าเก่า นางและฟอลคอนมีบุตรด้วยกัน2คนคือ จอร์จฟอลคอนและจวนฟอลคอน แต่ชีวิตสมรสของนางก็ไม่ราบรื่นนัก เหตุก็เพราะความเจ้าชู้ของพระยาวิชัยเยน ที่นอกใจนางไปมีสัมพันธ์สวาทกับหญิงหลายคน จนนางต้องขนข้าวของจากลพบุรีกลับไปที่กรุงศรีอยุธยามาแล้วครั้งหนึ่ง ในตอนนั้นเจ้าพระยาวิชัยเยนซึ่งควบคุมพระคลังและการค้าต่างๆได้เอารัดเอาเปรียบทางการค้ากับประชาชน โดยผูกขาดการค้ากับชาวต่างชาติ กดราคาสินค้าจากชาวบ้านมาขายในราคาแพง จนเป็นต้นเหตุที่ทำให้การค้าของอยุธยาเสื่อมลงอย่างมาก อีกทั้งยังแนะนำให้สมเด็จพระนารายณ์เปิดรับทหารฝรั่งเศส ให้มาสร้างป้อมปราการที่บางกอก ทำให้ครอบครัวของฟอลคอนมีอำนาจ ร่ำรวยมั่งคั่งเป็นอย่างมาก ในปีพุทธศักราช 2231 ปลายรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พระเพทราชาได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้สำเร็จราชการ ขณะที่สมเด็จพระนารายณ์ประชวรหนัก นักวิชาการหลายคนได้สันนิษฐานว่า อาการประชวรของสมเด็จพระนารายณ์นั้น เกิดจากการถูกวางยาพิษทีละน้อย ในขณะนั้น มีข่าวรั่วไหลจากออกพระวิสุทธิสุนทรหรือพระยาโกษาปาน ว่าชาวฝรั่งเศสจะนำเรือติดอาวุธเข้ามายึดสยาม ทำให้กลุ่มอำนาจหลัก3กลุ่มเริ่มเคลื่อนไหว กลุ่มแรกเป็นกลุ่มขุนนางเก่า นำโดยพระเพทราชาและออกหลวงสรศักดิ์ ผู้ซึ่งมีสถานะเป็นโอรสลับของสมเด็จพระนารายณ์ กลุ่มที่2คือกลุ่มขุนนางใหม่ โดยมีพระปี ที่หวังว่าตนเองจะได้ขึ้นเป็นกษัตริย์องค์ต่อไป ลอบติดต่อกับพระยาวิชัยเยน กลุ่มที่3คือกลุ่มเจ้าพระยาวิชัยเยน ซึ่งมีชาวฝรั่งเศสหนุนหลัง กำลังเตรียมการยึดอำนาจเอาอยุธยาเป็นเมืองขึ้น ก่อนที่กลุ่มต่างๆจะลงมือ กลุ่มของพระเพทราชาได้เร่งทำการรัฐประหารตัดหน้าพระยาวิชัยเยน พร้อมกับกำจัดอำนาจเก่าออกไปจนหมด ไม่ว่าจะเป็นเจ้าพระยาวิชัยเยน พระปี รวมไปถึงเจ้าฟ้าอภัยทศพระโอรสในสมเด็จพระนารายณ์ และเจ้าฟ้าน้อย จากนั้นพระเพทราชาจึงได้ขึ้นของราชย์ทรงพระนามว่าสมเด็จพระเพทราชา และแต่งตั้งหลวงสรศักดิ์เป็นผู้ดูแลกรมพระราชวังบวรสถานมงคลหรือวังหน้า เมื่อสิ้นฟอลคอน บ้านและทรัพย์สมบัติทั้งหมดของนางตองกีมาจึงถูกยึดเข้าหลวง และลูกชายของนางเสียชีวิตไป1คน บันทึกหลายฉบับของทหารชี้ว่า นางได้ฝากหีบสมบัติ3กล่อง นำลงมาไว้ที่บางกอก จึงเป็นไปได้ว่า นางต้องการที่จะได้กลับฝรั่งเศส และคงหวังว่า ป้อมเมืองบางกอกและกองกำลังทหารของนายพลเดฟาส จะเป็นเกราะป้องกันภัยจากสยาม อันจะมาถึงตัวในไม่ช้าได้ บันทึกของบาทหลวงเดอะแบสความว่า สุภาพสตรีผู้น่าสงสารผู้นั้น ถูกโยนเข้าไปขังไว้ในโรงม้าอันคลุ้งไปด้วยกลิ่นเหม็นและสิ่งปฏิกูลต่างๆ ไม่มีข้าวของติดตัวไปเลย มีแต่ฟากสำหรับนอนเท่านั้น หลังจากที่หลบหนีออกมาได้ นางตองกีมาได้เดินทางมาถึงบางกอกในวันที่ 4 ตุลาคม เวลา 15 นาฬิกา ทหารฝรั่งเศสชื่อโวลองเดแวแกง เล่าว่านางหนีออกหลวงสรศักดิ์มา เพราะออกหลวงสรศักดิ์ปรารถนาจะได้ตัวนางเป็นภรรยา จากบันทึกของนายพลเดฟาสได้เขียนไว้ว่า เกิดเรื่องใหม่ขึ้นมาอีก ที่อาจทำให้ทุกอย่างจบสิ้นลง นั่นคือภรรยาของเมอร์ซิเยอร์กองสตอง หลังจากที่นางถูกทรมานอย่างหนัก จากอุปราชบุตรชายพระเพทราชา ซึ่งหลงไหลในตัวนาง เพื่อให้สารภาพเรื่องทุกอย่างเกี่ยวกับสามี ตอนนี้นางได้หลบหนีมาบางกอก เมื่อขุนนางทราบเรื่องและพระเจ้าแผ่นดินทรงทราบ ก็สั่งว่าหากเราไม่ส่งนางกลับคืน อาจจะไม่มีข้อตกลงใดๆเกิดขึ้น ข้าพเจ้าทำข้อตกลงในสัญญากับพระเจ้ากรุงสยามว่า จะส่งมอบอิสรภาพให้กับนางและครอบครัว มอบสิทธิที่นางจะแต่งงานกับผู้ใดก็ได้ตามปรารถนา และทรงสัญญาว่า นางจะไม่ได้รับการทารุณใดๆอีก เมื่อได้รับคำมั่นเช่นนี้ ข้าพเจ้าจึงส่งนางกลับคืนไป สุดท้าย นางมารีถูกส่งตัวกลับไปยังสยามแล้ว นางต้องโทษถูกลดชั้นให้เป็นทาส และกองทหารฝรั่งเศส ก็เดินทางกลับออกไปพร้อมกับหีบสมบัติทั้งสามของนาง หลังจากนั้น ประวัติของนางก็หายไปช่วงหนึ่ง เรื่องราวของนางตองกีมาปรากฏอีกครั้ง ในปีพุทธศักราช 2249 ในรัชกาลสมเด็จพระเจ้าเสือ โดยเธอเขียนจดหมายส่งไปยังบิชอปฝรั่งเศสในประเทศจีน เพื่อขอให้บาทหลวงกราบทูลพระเจ้าหลุยที่ 14 ให้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า บังคับให้รัฐบาลฝรั่งเศส ส่งส่วนแบ่งรายได้ของบริษัทฝรั่งเศส ที่สามีเคยเป็นผู้อำนวยการแก่นางบ้าง จากจดหมายดังกล่าวก็จะพบว่าขณะนี้นางได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นพนักงานเครื่องต้นในวังแล้ว สอดคล้องกับจดหมายเหตุฝรั่งเศสโบราณ ที่บันทึกการปฏิบัติหน้าที่ในห้องเครื่องต้นของนาง ความว่าภรรยาของนายคอนสแตนตินเป็นท้าวทองกีบม้า ได้เป็นผู้กำกับการชาวเครื่องพนักงานหวาน ท่านทองกีบม้าผู้นี้เป็นต้นสั่งสอนให้ชาวสยามทำของหวานคือขนมทองหยิบทองหยอดฝอยทองขนมทองโปร่งทองพรุขนมผิงขนมฝรั่งขนมขิงขนมไข่เต่า ขนมทองม้วนขนมสัมปนีขนมหม้อแกงและสังขยา ในบันทึกของเมอร์ซิเยอร์โชมงชาวฝรั่งเศสที่เข้ามาในปีพุทธศักราช 2262 ถึง 2267 ได้ให้ข้อมูลว่า หลังสิ้นรัชกาลพระเจ้าเสือชีวิตของมาดามฟอลคอนได้กลับมาดีขึ้นโดยลำดับ ผู้หญิงคนนี้อายุในราว 65 หรือ 66 ปี สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระทรงโปรดเกล้าให้มาดามฟอลคอนเข้ามารับราชการฝ่ายใน โดยไว้วางพระราชหฤทัยให้นางดูแลเครื่องเงินเครื่องทองของหลวง และเป็นหัวหน้าเก็บพระภูษาฉลองพระองค์ และมีสตรีในบังคับบัญชากว่า 2,000 คน ท้าวทองกีบม้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริต จนเป็นที่โปรดปรานในองค์พระมหากษัตริย์ รวมทั้งจอร์จบุตรชายของนางที่ยังมีชีวิตอยู่ ด้วยพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระทรงโปรดไว้ใกล้ชิดพระองค์และทรงโปรดปรานบุตรคนโตของนางมาก ในปีพุทธศักราช 2260 รัฐบาลฝรั่งเศส ได้มีมติอนุมัติให้ส่งเงินรายได้ที่เป็นของฟอลคอนแก่นาง ตามที่นางขอร้องในจดหมายที่เคยส่งไปมาให้ ที่สุดหลังพ้นจากวิบากกรรมอันเลวร้าย ท้าวทองกีบม้าได้ใช้เวลาแห่งบั้นปลายชีวิตที่เหลือ ด้วยการปฏิบัติศาสนกิจอย่างเคร่งครัด โดยพำนักอยู่กับลูกสะใภ้ที่ชื่อว่าลุยซาปาสัญญา และได้ถึงแก่มรณกรรมในปีพุทธศักราช 2265 เป็นอันปิดฉากชีวิตหญิงแกร่งอีกคนในหน้าประวัติศาสตร์ไทย เหลือไว้แต่ซากบ้านอันหรูหรางดงามที่เมืองลพบุรี ให้เป็นที่เล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้
สุดท้ายนี้ลุงข้างบ้านขอขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบคลิป และฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากช่องเรากันด้วยนะครับ